ความผิดตามพระธรรมวินัย 1. ยักยอกทรัพย์ของวัด มีการเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวและโอนให้หญิงสาวคนสนิท มูลค่ากว่า 300 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดวินัยสงฆ์อย่างร้ายแรง 2. พัวพันกับสีกา มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับหญิงคนหนึ่งถึงขั้นมีการวิดีโอคอล และพบคลิปของผู้หญิงคนดังกล่าวในโทรศัพท์ของอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งถือว่าเป็นการประพฤติที่ไม่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์ และ 3. เล่นการพนันออนไลน์ มีการนำเงินของวัดไปเล่นพนันออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งเป็นการกระทำที่ขัดต่อพระธรรมวินัยและศีลของพระสงฆ์ เข้าข่ายอาบัติปาราชิก คือลักทรัพย์และเสพเมถุน มีความผิดร้ายแรงทั้งทางพระธรรมวินัยและศรัทธาของญาติโยม ต้องสึกทันทีและไม่สามารถบวชได้อีกตลอดชีวิต